มาเบิ่งผักบุ้งฝรั่งพี่น้องกำลังออกหน่อพอดีเลยจ้ะนี่ตอนแรกนึกว่าบ่ทันได้ออกเนาะค่ะพอดีฝนตกใส่ นี่หน่อส่ำนี้กำลังแซ่บเลยจ้ะนี่แล้วเบิ่งนี่กำลังขึ้นนี่ แมงกิน นี่หน่อส่ำนี้ เดี๋ยวเราสิตัดออกก่อนนะจ้ะ ตอนแรกว่าสิบ่มาเบิ่ง กับเจเด่น ก็เลยว่าไปดูสะดอก เอามีดตัด นี่ หน่อส่ำนี้กำลังกรอบพอดีจ้ะบ่เปรี้ยวมากนะจ้ะ ผักบุ้งฝรั่งจ้ะผักบุ้งฝรั่ง เป็นไหนคือว่าผักบุ้งฝรั่ง มันนั่นคือผักบุ้งแก้วนะจ้ะพี่น้อง นี่ กรอบๆรสชาติออกเปรี้ยวจ้ะ นี่ หน่อส่ำนี้ กำลังออกกำลังออกพุ่นกำลังผุดอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ ผุดยาวกว่านี้เลยนี่ เดี๋ยว เก็บเอาตะม่วนเพราะเป็นตะเก็บก่อนนะจ๊ะ เรื่องนี้ที่ว่าเรียกผักบุ้งฝรั่งนี่ที่คนไทยในต่างแดนนั่น คนไทยในต่างแดนก็ส่วนมากก็สิเรียกว่าผักบุ้งฝรั่งเนาะค่ะ เอาหน่อน้อยๆก่อน หน่อกำลังเอาหน่อกำลังอันพอดีขึ้นก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวหน่อหมู่นี่หน่อหมู่น้อยๆเดี๋ยวจะค่อยมาตัด เอาไหม ให้มันใหญ่กว่าประมาณส่ำนี้ก่อนนะ นี่ กำลังแตกออกถือฝน เขาเจ้าเก็บกะเก็บประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าปีก่อนข่อยมานี่มันเนี่ย บอกง่ายๆว่ามันเนี่ย มันยาวไว้ มันยาวเดียวเนาะเจ้ายาวแบบออกไปแล้วว่าซั่นเถาะ นัวๆส่ำนี้กำลังแซ่บจ้ะ คือว่าล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ลมลมเด้อากาศ ลมเย็นๆ หมู่มันเกิดก็ให้มันขึ้นเนาะเดี๋ยวมื้อหลังจะมาตัด อุ้ยลมบักอย่างแรง ฮะ ลมแรง พูดน่ะ มันกำลังขึ้นแบบนี้จ้ะ อันเป็นหยังคือว่าผักบุ้งฝรั่งว่าติ คือว่าเหรอจ้ะพี่น้อง คนไทยในต่างแดนที่เพิ่นมาอยู่เก็บผักป่ากินเพิ่นก็พาเอิ้นจั่งซี้เนาะจ้ะ หน่อก็สิคือหน่อไม้เนาะ คือหน่อไม้ฝรั่งเนาะนี่ แต่หังรสชาตินี่สิออกเปรี้ยวจ้า นี่ รสชาติจะออกเปรี้ยวเนาะค่ะ หน่อส่ำนี้นี่เปรี้ยวกรอบ นี่ เวลามันออกหน่อส่ำนี้ก็สิคือคล้ายๆหน่อไม้ฝรั่งว่าซั่นเถาะ แต่ว่าคันมันต้นใหญ่ไปแล้วนั่น ไม้เก่ามันสิตาย ก็สิคือลำผักบุ้งแก้วนะพี่น้อง สางหลางอยู่เนาะจ้ะ นี่ได้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เพราะว่ารอเห็นมุดหน่อน้อยๆนั่น มันเกิดขึ้นมาก่อนนะจ้ะเนาะ เอาไปแต่หน่อกำลังพอกินได้นี่ก่อนนี่ เอาไปแต่หน่อส่ำนี้พอนี่ เดี๋ยวหมู่นั้นมันกำลังเกิดค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บผักชีล้อมแล้วก็บัวบกฝรั่งจ้ะบัดนี้ ใบบัวบกฝรั่งพี่น้อง ตัดออกก่อนจ้ะ ลาวเอาโลดเนาะนี่ เจ้าค่อยไปเลือกเอา นี่ อ่อนๆจ้ะ พี่ ป่าผักชีล้อมที่เคยมาเก็บนี่แหละจ้ะ เอาอยู่เลิกๆ ใบบัวบกฝรั่ง นี่ โอ้ ป่าผักชีล้อม มาเอาหม่องป่าผักชีล้อมกับป่าอันใบบัวบกแซมกันขึ้น เห็นบ่ค่ะ เวลาออกดอกแล้วมันสิเป็นสีเหลืองค่ะนี่ ดอกของใบบัวบกนะจ๊ะ แต่เฮาสิเอาแบบบ่มีดอกนะจ๊ะ เฮาสิดึงเอาแบบ เฮาสิเอาแบบ ดึงเอาหม่องบ่มีดอกว่าซั่นเถาะ ติดผักชีล้อมมานำ กะต่าเก่าคือเก่าจ้า
สวัสดีครับ มา จะเก็บผัก
มาเก็บผักป่า เอามา มา มาเก็บลูก มาเก็บ
ตรงนี้ ตรงนี้
เก็บ ข้างคลองน้ำดอกมันยังไม่ออก งามคักงามแน่ ผุ่นแม่นเบิดผุ่น พี่ อู้ย ผุ่น <laughs> อย่าลงน้ำ เก็บไปให้ป้าลุงด้วย
ครับ
ป้าลุงก็จะเอา อย่าลงน้ำ เอาถือให้มาม่าถือ ถือตรงนี้ ถือกล้อง นี่ มันจะไปจับน้ำนี่ ถือตรงนี้ ตัดเอาคน เป็นรากเลย
มา มาเอา
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวตัดฝั่งนี้ก่อน
มาเอา มา มา มาเอา มาเอา มาเอา
อุ้ย งามค่ะพี่น้องพุ้น โพดโพ บ่ได้ล้างเอาเทิงอันนี้เนาะ เฮาเอาแต่อันนี้เอาไปล้าง เก็บเอาผักชีล้อมก่อนจ้ะ เห็นผักชีล้อมงามๆ ก็อดใจบ่ไหว เนินเขา ลม ลม มาทางพี้เบิ่งพี้ หม่องที่อันมันต้นใหญ่ เออ พี้อ่อนๆ พี้ บดเด้มื้อนี้พี่น้อง เป็นบดๆ เด้มื้อนี้ มื้ออื่นอากาศสิดีบ่เถอะเบิ่ง พี่มันกำลังออก อ่อนๆ คือว่าแหละจ้ะพี่น้อง ผักอันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ ลางคนก็บ่มักกิน เพราะว่ามันคล้ายๆ ผักชีล้อมบ้านเฮาเนาะ เคยอันเว้าไปหลายรอบแล้ว สำหรับคนมักก็สิว่าแซ่บ คือจั่งข่อยนี่ล่ะ ผู้หนึ่งก็สิว่าแซ่บ สำหรับเพิ่นบ่มักกิน เพิ่นก็สิกินบ่เป็น กินว่ามันขิวจั่งซี้นะ อ่อนกำลังขึ้น เอาไปใส่อ่อมไก่เบิ่งเด้อ อ่อมไก่อ่อมหมู เป็นพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ที่กินได้ ไปเลาะเบิ่งหม่องผักเสี้ยนเบิ่งสิมีบ่ อู้ย อันนี้แฮงงามคักเบิ่ง ฟังนี่ ผักบุ้งฝรั่งก็ไปเก็บแล้วบ่ทันออกคัก โอ้ย ผีอ่อนๆ งามหาย เจเดนเอ้ย พี่น้อง อุ้ย งามแท้ ผีอ่อนๆ พี่ เก็บเอาแต่ต้นอ่อนๆ สิล่ะ ยอดอ่อนๆ ไปฝากพี่คนไทยนำจ้ะ หาลาวอยากลองกิน หาลาวอยากใส่อ่อม โอ้ย งามพุ้น ต้นอ่อนๆ งามๆ ผักชีล้อมก็ได้ อ่อนซ้อน เก็บป่าเดียวๆ นี่ล่ะ บ่อึดบ่อยาก เอ้ย เบิ่งพุ้น พุ้นพี่น้อง งามๆ จ้ะ อยู่ไสก็มีเด้อจ้ะ ผักอันนี้ ทางพี้แฮงเขียวคักบาดนี่ ทางพี้แฮงต้นกอใหญ่คักละเบิ่ง กำลังออกนี่ โอ้ย งามคักเลย ตรงนี้มีแต่ต้นใหญ่เลยเจเดน
ไม่ เห็น
งามๆ ผักชีล้อมก็ได้ โอเคค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ วันนี้ได้ผักชีล้อม ใบบัวบก ผักบุ้งฝรั่งแล้วจ้ะ พี่
Mama, ich mach ihn leben. Mama, ich will ihn nach Hause nehmen und beschützen.
โอเค
Wegen das ist